สิบบน ปราบเซียน รวมหกสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่ จากอาจารย์แอ๊ดคารามาย งวดที่หนึ่งมีนาหกเจ็ด ที่อัพ thailandlottery เอาสูตรใหม่มาให้ดูครับ เพราะว่า ชนกันเป็นสูตรใหม่ๆ เอี่ยมเอี่ยมเอี่ยมอองอรไทย ครับ หกสูตร เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูสูตรย่อยก่อนนะครับ สูตรย่อย นี่ เออเมื่อกี้มีคอมเมนต์อยู่ครับ อาจารย์อ่านอยู่ คอมเมนต์เดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับ มีคนอยากจะดูสูตรที่มาที่ไปนะครับ อ่านี่นี่คือที่มาที่ไปของสูตรนะครับ นี่คือสูตร ที่อาจารย์เอามาให้ดูทั้งหมดนะครับ วิธีทำก็เอาไปแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ของคุณนะ B บวก B บวก C บวก C เนี่ย B ก็คือแสนบวกแสนบวก C ก็คือหมื่น บวกหมื่น บวกพันบวกพันบวกพันนะครับ อ่า B C D K นะครับ ก็แปลกันไปตามอักษรนะครับ B C D E F แสนหมื่นพัน แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยอะไรประมาณนี้ครับ ไปเทียบ เมื่อกี้มีคนก็อยากจะรู้ที่มาที่ไปเนี่ยอาจารย์เอามาให้ดูสูตรทั้งหมด เนี่ยครับ เออนี่ เนี่ยเนี่ยนี่คือตัวใหญ่เนี่ยเนี่ย นี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับเนี่ยเอาไปแปลง ถ้าอาจารย์มาแปลงให้แล้วก็มาบรรยายให้ฟังนี่ชาติหน้าก็ไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าไอ้สูตรนั้นนะที่ให้ทำหวยแพรนะครับ ที่อาจารย์บอกไว้ว่า สองร้อยเจ็ดสิบกว่าสูตรนะครับ คุณคนนี้เขาก็ เนี่ยครับเอออยู่ตรงนี้นะ เออนี่ user นี่ อาร์ เค เก้า วาย วาย ห้า เอ็กซ์ เจ เก้า L หรือ I ไม่รู้ เพิ่มอีกสักห้าสูตรถูกแน่นอนสงสารคนดู ใครเอาไอ้ทุยหรือว่าไอ้บักหำน้อยนี่ไปโยนบ่อขี้ที น่ารำคาญมาเที่ยวแขวะนะใครๆก็สมมุติขึ้นได้ไม่รู้ที่มา อ่าเมื่อกี้บอกแล้วครับ ที่มานะก็คือสูตรนะครับคุณบักหำน้อย นะครับหรือว่า ไอ้บ้าน เราก็เรียกอะไรเนาะไอ้ไข่นุ้ยเออนั่นแหละ หรือไอ้ทุยหรืออะไรต่างๆนี่นะ ชื่อมันก็ไม่เปลี่ยนนะครับมีแต่รหัสที่เขาทำมาให้เนี่ยและยังจะเออมาคอมเมนต์เนี่ย คืออยากจะดูก็อยากจะทำให้นะครับคุณทุยนะแต่ว่ามัน มันเสียเวลาทำมาหา รับประทานยัดหาคนอื่นก็นะครับ ที่มาบอกสูตรเหมือนในช่องที่เขียนด้วยมือนั่นน่ะถูกบ้างผิดบ้างทำอยู่ สองสามสูตรฟลุกก็เข้า ไม่ฟลุกก็แม่งก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนว่าเข้านี่ของอาจารย์นี่หกสูตรนะครับ เอามาดูใหม่เอี่ยมทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชนหกสูตรเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ เด่นสัก สองสามตัวคนเรามันต้องมีเด่นแล้วก็มีรองครับเวลาใช้จริงอ่ะมันต้องมีสูตรผิด เหมือนคนนะวันวันหนึ่งวันนี้ไม่ผิดแต่พรุ่งนี้มึงผิดได้สักเรื่องหนึ่งน่า เชื่อกูสิฮ่าฮ่าฮ่านี่กูพูดเพราะกับมึงเลยนะไอ้บักหำน้อย นะ โอเคครับหยอกหยอกเล่นเล่นขำขำห้าห้าห้ากันนะ นี่คือสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งถ้าจะดูวิธีทำเนี่ยครับ บักหำน้อยไข่เล็ก หรือว่าไอ้หำไอ้ทุยเนี่ยอ่าไปบวกนะ B B C C สาม D K R เนี่ยบวกไล่ย้อนไปเลยครับนี่คือรหัสโค้ดของมันนะ B B ก็คือแสนบวกแสนบวก C บวก C ก็คือบวกหมื่นบวกหมื่น B C D D ก็คือพันนะ E F G H I J K K นี่ก็คือหลักไหนก็ ต่อไปเลยครับนั่นแหละ ใช้ความชาญฉลาดที่จะตอดคนอื่นเขา นะ เอาไปแปลครับนั่นแหละที่มาที่ไปของสูตรที่จะนำเสนอให้ ได้ดูกันนะทุกคนที่ข้องใจหรือ ไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยรหัสอะไรก็ไม่รู้นะ เอาละครับทำให้เสียเวลาคนอื่นเดี๋ยวมันเนี่ยป่านนี้ก็ จบไปแล้วเนี่ย นี่สูตรที่หนึ่งนะงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะนี่คืองวดใหม่นี่สูตรที่สองนี่วันนี้ที่แล้วก็เข้านี่คืองวดที่สองนะ นี่คือ สูตรที่สามนี่ นะครับ นี่ สี่ห้าหกนี่ งวดที่แล้วก็เข้านะครับนี่ก็คือสูตรใหม่ นี่ครับ อ่านี่ที่มาที่ไป อ่ามึงดูซะเนี่ย ที่มาที่ไป อ่ามึงบวกสิเนี่ย ครับคุณ เออเดี๋ยวว่า ข้าพเจ้ากูพูดไปเพราะอีกเนี่ยคุณมึงดูนะครับเนี่ย B บวก B บวก C บวก D เนี่ย บวกไปเลย ถ้าจะให้แปลภาษาไทยมันเสียเวลาครับก็เลยรวบรัดรวบยอด ครับมันคงดูทุกคลิปแหละแล้วก็คอยช่องที่จะแกวะ นะ หาเวลาเสียเวลาคนอื่นเขา ไอ้ไข่นุ้ย โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ชนครับใครที่ข้องใจ อยากจะดูที่มาที่ไปนะก็ดูนั่นนะครับหรือจะเอาเป็นภาษาไทยก็ทักไลน์มาได้ครับเดี๋ยวจะแกะให้ อ่าเดี๋ยวจะคิดค่าครูเล็กๆน้อยๆครับ นี่ก็หิวข้าวนะครับอาจารย์หิวแต่มาทำให้ก่อน อ๋อมันใกล้จะออกแล้วเนี่ย เนี่ยครับแป๊บแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวตอนนี้ วี ไอ พี สมัครกันได้เลยครับอาอาจารย์ลงไปให้หมดแล้วนะครับ ทั้งรายเดือนทั้งรีปายนะครับ อ่าราย ไอ ดี อันก็ให้ไปแล้วครับก็แอดไปเลย อยากจะได้หกตัวรางวัลที่หนึ่งนะ อาจจะเอาวิธีทำด้วยล่ะบักหำน้อย อ่ะ นี่งวดที่หนึ่งนะไอ้ที่ชนเมื่อกี้หกสูตรนะวิธีทำก็ดูแล้วนะไปดูออกไป นี่ชนศูนย์นะออกแปดศูนย์ห้านะก็จะไหมภาษาไทย เรียกอาราบิกนี่ภาษาสากลนะครับ งวดที่สองก็ชนเก้า ออกศูนย์เก้าสาม เห็นไหมครับ งวดที่สามเด่นเจ็ดเด่นเก้าออกหนึ่งเก้าหก เนี่ย สงสารเองมากกว่าไอ้ไข่นุ้ย บอกว่าเที่ยวสงสารคนอื่นคนอื่นดูก็อยากจะดูเนี่ย วันที่สี่หนึ่ง ออกห้าหนึ่งเก้า นะวันที่ห้าหนึ่งนะชนหนึ่งนะจากหกสูตรนะ ออกสี่หนึ่งหนึ่งในหนึ่งหลักสิบ หนึ่งหลักสิบ เนี่ยดูที่นะทีอัพนี่เป็นภาษาอังกฤษสากลนะครับ นะไอ้ไข่นุ้ยนะ สิบบนนี่ปราบเซียน หกสูตรนะหนึ่งมีนานะ อ่า เบิ่งซะ วันที่หกชนหนึ่งออกหนึ่งเจ็ด วันที่เจ็ดชนห้า ออก ห้าสองงวดที่แปดชนเจ็ด ออกเจ็ดสามงวดที่เก้าชนศูนย์ ออกเก้าศูนย์เจ็ดครับ งวดที่สิบชนศูนย์ออกเก้าศูนย์หก สิบเอ็ดชนหนึ่ง ออกศูนย์หนึ่งเก้าอันนี้เน้นหลักสิบนะ สิบสอง เด่นศูนย์อ่าเข้าใจหรือยังครับถ้าทางใต้ก็เรียกอ่า ไอดอเต้าเต็ดนะดอเต้าเต็ด เออดอเต็ดเดียว คนใต้รู้นะครับเนี่ย สิบสี่ชนเจ็ด หัวดอเอ้ยดอเต่าเต็ดเออนั่นแหละ แรงไม่รู้เรื่องเรื่องมาเดี๋ยวคอมเมนต์ ต้องไม่คนอื่นก็เสียเวลาเนี่ยไอ้ดัดเต่าตอเออ ปันปลื้มมั่งเนี่ยวัดเตสิพอกเนี่ยซ่องกับซ้ำเนี่ย เออชนหกสูตรนะเข้าใจไหมเนี่ย เออ แรงจะเหนื่อยเหนื่อยตายเลยเนี่ย ไอ้ดัดเต่าตอเออ ไอ้ห่อดูอ่ะ งวดที่สิบเจ็ดหนึ่งกับห้างวดที่สิบหกสองกับสามออกห้าสามศูนย์งวดที่สิบเจ็ดหนึ่งกับห้าเนี่ยห้าสามสิบแปดศูนย์กับแปดออกแปดสองสิบเก้าสามกับเจ็ด ว่าไงครับไอแดดเท่าต่อ ยี่สิบเอ็ดหนึ่งครับจนออกหนึ่งสอง ยี่สิบเอ็ดชนศูนย์นี่มันกี่งวดนะสามสิบเนี่ยเออเนี่ยทำให้เสียเวลาเพื่อนเขาเนี่ยไอไอแดดเท่าต่อ สิบยี่สิบสองชนสี่ครับขำๆครับอ่า ขำๆเล่นๆกันเนี่ยเกลียดตายหาในเรื่องหวยเนี่ย ห้าออกห้าหนึ่งครับยี่สิบสี่ชนเก้ากดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะทำสามตัวตรง ไอ้ไอ้แดดเต้าต่อดูด้วยเดี๋ยวยี่สิบห้าสองกับเก้าออกเก้าเจ็ดนะ ยี่สิบหกห้ากับเจ็ดออกห้าเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอ่า เข้าใจไหมอ่ะนี่งวดที่หยิบเจ็ดเลยนะจนศูนย์กับเซ่ออกเซ่เซ่นี่มันเบิ้ลนะ เข้าใจไหมที่กูแรงเนี่ย หยิบแปดเจ็ด จนเจ็ดเนี่ยออกเจ็ดเก้า ห่อดูอ่ะ หยิบเก้าเซ่กับหกเออออกออกสาม หัวดอ เฮ้ย เอ ไอ มันรู้เรื่องเปล่าวะเนี่ย สามสิบจนเก้าออกเก้าห้า อ่า สามสิบเอ็ด จนสามแปดห้าเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวไอ้แดดเต้าตอมาแซวไอ้ไอ้แหมอยากจะสรรเสริญมันจริงอะเดี๋ยวโดนแบนอีกกู อ่ะไอ้ห่อดูอ้วดอ เนี่ยเอาสามตัวก็พอนะ ไอ้ที่อาจารย์บอกเผื่อไปนั่นน่ะเผื่อมันอุบาทนะหวยนี่ นะไอ้แดดเต้าตอมึงอย่าคิดนะว่าหวยมันจะซื่อสัตย์กับมึงนะ นะ เออ มึงต้องมีลูกล่อลูกชนเผื่อด้วยไอ้สูตรเนี่ย มันเป็นสูตรคำนวณนะไอ้แดดเต้าตอไอ้ไอ้หัวดอ เข้าใจเสียไหมนะมึงนะ มันต้องมีการ อ่าอ่ากันเออเขาเรียกว่าตัวกันตัวเด่นตัวรอง นะไอ้ห่อดูไอ้ไอ้หัวดอ เออ มันปลื้มมั่งนะมึงนี่เข้าใจไหมนี่ที่กูแรงเนี่ยนะ เออนั่นแหละ นี่กูก็เหนื่อยก็เหนื่อยนี่อีเป็นลมแล้วมึงโหลไม้เนี่ย เออไอ้เปรต ไอ้ไอ้จับกูไม้ไม่รู้นั่นนะ มันเพิ่งจับก็จับลำคาญชิบหายแล้วเนี่ยกู ปวดแทบตายหยัดแหนมคนมาแล้วนิดเดียวฮ่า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  ว่าไงเข้าใจนะครับสามแปดห้าเอาแค่นี้ก็พอนะ เข้าก็โอเคไม่เข้าก็ช่างมันเดี๋ยวก็เอาใหม่ นะ โอเคเดี๋ยวมาจับสามตัว ตรงๆนะไอ้วัวดอเดี๋ยวมึงมาแลกกันนะ หยัดแหมม